กลับมาชมกันต่อกับคุณอ๋อและก็คุณเจี๊ยบครับผู้คุมนักโทษเรือนจำกลางจังหวัดตากซึ่งหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวในมุมของผู้คุมกันไปแล้วครับคราวนี้เรามาฟังเรื่องราวของนักโทษกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
วันนี้เห็นบอกว่ามี อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องขังใช่ไหม
เป็นผู้ขังค่ะพอดีใกล้จะพ้นโทษแล้วค่ะ
อันถือว่าชั้นดีมาก
ฉันเยี่ยมเลยค่ะค่ะก็เขาคดีฆ่าคนตาย
ชั้นเยี่ยมเลย ฮะ
<laughs> ใกล้จะพ้นโทษอะก็เลยเชิญมาเพื่อจะ
ฆ่าใครที่นี่
<laughs> ให้บอกเรื่องราวในเรือนจำอะค่ะว่าเขาอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เอาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเลย
ค่ะเดี๋ยวน้องหลังขอเชิญน้องหลังค่ะ
นะ สวัสดีครับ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 
หล่อไหมคะ
สวัสดีครับ
นักโทษที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือคุณหลังพระนครแหละครับเป็นนักโทษก็จริงนะครับแต่พ้นโทษมาแล้วกว่า10 ปีและปัจจุบันก็กลับตัวกลับใจครับทำอาชีพสุจริตแล้วอีกด้วยซึ่งวันนี้ครับทางเราเนี่ยก็ได้เตรียมกับคุณหลังครับให้มาอำพี่หม่ำว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พ้นโทษและยังเป็นนักโทษคดีฆาตกรรมอีกด้วยอ้าวมาดูปฏิกิริยาพี่หม่ำกันครับว่าจะมีท่าทีอย่างไรเมื่อต้องเจอกับนักโทษสุดโหด
รู้จักผมไหม
รู้จักครับ
ชื่ออะไร
ชื่อหม่ำครับ
ชื่อหม่ำครับ เป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยคุณหลัง
ผมคนกรุงเทพครับ
เหรอ แล้วเพราะอะไรมันถึงไปทำร้าย
คือผมทำอาชีพเป็นมือปืนรับจ้างครับ
ไอ้ดัตกรไม่อยากจะฆ่าใครนะสองคนใครนะ
แม่มีแอบแวะติดตลกแก้ความกลัวสั้นหน่อยเลยครับ
จริงป่ะเนี่ย
ครับ
เหรอ
รายได้มันดีฮะ
หัวละเท่าไหร่
ก็แล้วแต่เคสครับ
ใครดังใครไม่ดังอย่างนี้ไหม
ใช่ครับใครมีผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
แล้วเรายิงมากี่คนแล้ว
ก็หลายคนนะ
แล้วโดนจับกี่ครั้งแล้ว
ผมโดนจับครั้งนี้ฮะครั้งที่9แล้วครับ
ครั้งที่9
โอ้โหพี่หม่ำถึงกับตาลุกวาวคุณหลังเองก็จัดหนักเล่นเนียนสมบทบาทจริงๆ
ติดที่ไหนมามั่งเนี่ยคุณหลัง
ตั้งแต่สถานพินิจและคุกเด็ก
คุกเด็ก
แล้วก็ขึ้นมาคุกทหารแล้วก็มาคุกปัจจุบันเนี่ยฮะ
ไม่เข็ดไม่เลยเหรอคุณหลัง
มันอยู่บ่อยๆแล้วมันก็รู้สึกชินนะฮะ
เหรอ
เหมือนอยู่ข้างในแล้วเราก็มีเพื่อน
แล้วเราไปมีหลอนไหมเวลาไปยิงเข้ามาแล้วเนี่ยมัน
แรกๆมีฮะบ่อยๆก็ชินนะฮะ
ชิน เหรอแล้วเราไม่กลัวบาปกลัวกรรมไหมตอนนั้นหรือเราไม่ได้คิด
ก็ ถามว่ากลัวบาปกลัวกรรมไหมแรกๆก็กลัวนะพอทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกชาชินอย่างเงี้ย
เหรอพี่อ๋อเคยบอกเคยอะไรเขาไหมตอนที่อยู่นะ
ก็เพิ่งมาเจอกันนะคะเพิ่งมาเจอกันที่เรือนจำนี้ค่ะค่ะ
ที่ตากนี่เลย ก็แสดงว่าเขาทำไปทำที่ท้องที่ตากเลยโอ
ค่ะ ก็
้
พอดีเขาก็เลยชวนเขามาด้วยเพราะว่าใกล้จะพ้นโทษแล้ว
อีกกี่วันก็พ้นโทษอ่ะ
อีกไม่ประมาณ3 เดือนค่ะ
อีก3 เดือน
ค่ะ
ติดมากี่ปีแล้วเนี่ยติดกี่ปีแล้วคุณหลัง
กี่ปีแล้วล่ะ
8-9 ปีแล้วครับ
ฮะ
9 ปี
9 ปีแล้วแล้วเราจะทำอีกไหมถ้าเกิดออกไปเนี่ย
ก็ไม่แล้วครับจริงๆแล้วมันมีอยู่เคสหนึ่งเขาจะให้ผมเนี่ยฆ่าสามีเขา เพราะสามีเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นชู้บ่อย แต่ผมทำไม่สำเร็จ
เหรอ
ครับก็เลยคิดว่าจะเลิกละสำหรับถ้าเกิดฆ่าได้ก็จะเลิกละแต่พอดีฆ่าไม่ได้
ทำไมเพราะอะไรฆ่าเขาไม่ได้
ก็มันผิดแผนนะ
เหรอ
เดี๋ยวจะกลับ
มีใครเคยร้องขอชีวิตเราไหมว่าอย่าทำผมเลยมีไหม
ก็ไม่มีฮะเพราะไม่ทันได้ร้องฮะ
ไปถึงก็โป้งเลย
กระโปงเลยฮะ
พี่หม่ำของเราชักจะไปไม่ถูกซะแล้วเลยครับ
เราซัดทอดไหมเราซัดทอดคนจ้างด้วยไหม
ก็ไม่ครับพอจบคดีเราก็ต้องรับจบให้ได้ฮะเพราะเราเดินอาชีพนี้เราก็ต้องแบบ
เราก็ต้องมีสัจจะของเราเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
เอาแล้วก็เราให้การว่ายังไงทำคนเดียว
ก็เบี่ยงเบนคดีไปฮะแบบเป็นทะเลาะวิวาทบ้างอะไรบ้างแบบวางแผนกันไปอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
ใครเป็นคนจ้างเดี๋ยวขอมีรูปคนจ้างใช่ไหมคะ
มีฮะคนสุดท้ายถ้าจ้างได้นี่ผมก็
คนสุดท้ายที่จ้างแล้วไม่สำเร็จค่ะ
รวยเลยฮะ
คนไหนลูกคนจ้างคนไหน ไหนอ่ะ อีนี่มันโหดร้าย อีนี่มันโหดร้ายเนี่ยปัญหาจังหวะอยู่นั่นแหละ เอาเลยนี่เอาดิพี่หลังเป็นใคร
ผมไม่ใช่คดีฆ่าครับ
ฮะ ฮะ
ไม่
ครับผมเป็นอดีตโทษนะโอเคพ้นโทษมาแล้ว10 ปีครับพ้นโทษมาแล้ว 10 ปีฮะ
อดีตนักโทษจริงๆอ่ะ
อดีตนักโทษ
ค่ะ
ใช่ฮะและพ้นโทษมาแล้ว 10 ปี
ผมว่าผมเคยเห็นที่ไหนคุณเคยบอกตี 10ด้วยไหมใช่ป่ะ
ก็คือเคยออกหลายรายการฮะนักโทษกลับใจ
ผมว่าแล้วผมว่าเคยเห็นหน้า
นักโทษกลับใจค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ทีม
คดีอะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่โดนคดียาเสพติดเพราะติดยาแต่เข้าหลายครั้งจนสุดท้ายเนี่ยทำคดีชิงทรัพย์
อันนี้ก็เป็นนักร้องด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ไม่ได้ร้องค่ะ เป็นนักพูดเลยนัก
เป็นนักพูดฮะ
เป็นนักพูด
พูด ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โหทีมงานเตรียมผมเนี่ยผมคิดมากเลยนะต้องมา
<laughs>
เล่นอะไรแบบนี้เนี่ย
เหรอ เนียนมากเลยนะ ถ้าพูดไปนานๆเนี่ย
เชื่อเลยใช่ไหม
จะเชื่อนะเนี่ย จะเชื่อนะเนี่ย ทางนู่นเวทางโน้น เห็นเดินมาปีมาหากูเลย ตั้งใจเล่นมาเลยไม่ได้มองคุณหลังนะตั้งมองหน้าเลย เออเล่นกับใครไม่เล่นเล่นเกจิอีเวน แล้วทำไมติดเยอะขนาดนั้นคือมันเยอะเหรอ
จริงๆแล้วผมมาคดียาเสพติดผมโดนตัดสินน้อย3 เดือน6 เดือนพอออกมาก็เลิกไม่ได้ก็เลยโดนจับจนครั้งสุดท้ายเนี่ยติดคดีชิงทรัพย์เพราะว่าไม่มีเงินซื้อยาเสพติดเลยไปชิงทรัพย์เขาศาลตัดสิน10 ปี
ชิงทรัพย์ไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ฆ่าครับ
เอาถ้ามันติดเยอะ
แต่เราทำร้ายฮะเราเขาเรียกว่าเราติดคุกหลายครั้งมันจะมีใบแดงบวกเพิ่ม
อ๋
มัน
โทษ
จะ
อ
ไม่เข็ดหลาบอย่างเงี้ยฮะ
รวมค่ะ
มันจะมีตาแดงมันจะมีพวกนี้หมายหัวไว้
ครับ ครับ
แล้วยาเสพติดขายอะไรเมื่อก่อนกัญชาหรือม้าหรือ
ยาบ้าเนี่ยครับสูบยาบ้ายุคผม
ยาบ้าแต่ตอนนี้ก็พ้นโทษมาแล้ว10 ปีแล้วตอนนี้ทำอะไรอ่ะคุณหลัง
10 ปีแล้วครับ ผมเป็นมีอาชีพเป็นช่างทำกีตาร์ครับทำเครื่องดนตรีทำกีตาร์ custom handmade
ดีไหมกีตาร์ดีไหม
ดีครับขายดีครับมียอดจองคิวก็4 ปีครึ่งตัวหนึ่งก็ 50,000 บาทพี่หนำรับสตัวไหมฮะ
เออเอามาด้วยป่ะล่ะ มีไหมมีป่ะ
<laughs> ไม่มีต้องสั่งทำครับ
โอ้ไม่ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะครับ เออดีนะรู้ตาเขาเป็นคนสุภาพนะไม่น่าไปขายของพวกนี้ได้นะดูว่าคนสุภาพดูเป็นคนไม่น่า
พี่หม่ำเชื่อไหมฮะว่าผมเคยเป็นขาใหญ่ในคุก
จริงเหรอ
ชื่อผมชื่อหลังพระนครแก๊งผมชื่อแก๊งพระนครสมัยหนึ่งผมเคยเป็นขาใหญ่ในคุก
เขาเรียกเขายังไงคือขายอย่างหมายถึง
คือผมมาตอนนั้นน่ะ
ซ่า
ชีวิตผมกลับคือผมจะคิดว่าไม่ปล่อยตัวในคุกแล้วคือแบบจะยอมใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเพราะว่าหนึ่งเรายุคสมัยผมมันไม่เหมือนยุคสมัยของพี่อ๋อมันมียาเสพติดมันมีโทรศัพท์มันมีขาเล็กขาใหญ่แข่งแย่งชิงดีกัน
เออ อืม
งั้นเวลาเราอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราจำเป็นต้องทำตัวให้แข็งแรงและในเรือนจำมันเป็นโลกของพรรคพวกถ้าจะใหญ่ได้ก็ต้องมีก๊กมีแก๊งไปถึงจุดที่แบบเพื่อนๆก็สถาปนาให้เรามีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมก็ตามน้ำ
แต่ว่า ตามน้ำเลยเพราะว่ามันก็คือในเรือนจำมันเป็นโลกมืดนะฮะในยุคสมัยของผมฮะมันก็เลยแบบคิดตอนนั้นก็ว่าชีวิตนี้เราคงต้องจบในเรือนจำแล้วปล่อยตัวมาคนก็ไม่ยอมรับหรอกพฤติกรรมเราภาษาคำพูดเรามันหยาบคายอะไรแบบนี้ฮะ
อืม เออ เออ
ในชั่วโมงนั้นนะครับ
และอะไรเป็นแรงบันดาลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาอีกแล้ว
ผมมันต้องยอมรับตรงๆว่าผมเปลี่ยนได้เพราะศาสนาพอดีผมเข้ามาในศาสนาคริสต์มาเชื่อพระเจ้ามาเชื่อพระเยซูอย่างเงี้ยแล้วพี่น้องคริสเตียนก็เหมือนกับเริ่มให้โอกาสผมทำให้ผมเนี่ยเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองเหมือนเขาเริ่มสอนว่าให้เรามองโลกในแง่ลบเป็นแง่บวกมากยิ่งขึ้นแล้วเขาก็ช่วยืสนับสนุนอาชีพการงานที่ผมมีเนี่ยพี่น้องคริสเตียนเป็นคนช่วยทั้งนั้นทำให้เราสามารถยืนเหมือนเรามีเพื่อนคนที่คอยชักจูงให้เรายืนแข็งแรงในสังคมได้
เออ อ ม คุณเจี๊ยบเคยไปเจอนักโทษที่เขาออกมาแล้วเขาจำเราได้
มีครับเคยเจอครับครับ
มีไหม มันโดดเตะเลยเคยเตะใช่ไหม
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
โอ้
เคยมีที่เราเคยไปตีมันในคุกอะค่ะใช่ใช่แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันข้างนอก
พี่อ๋อ
ก็
เคยอาฆาตด้วย
ว่าเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกโอ้ยแล้วพอมันปล่อยตัวมาจริงๆเราไปเจอมันจริงๆอะเห็นหน้าแล้วแบบโดนแน่เลยวันนี้แต่
เหรอ
มันวิ่งเข้ามาหาเลยนะเราก็กะว่าโดนแน่เพราะเราถ้าอยู่ข้างนอกเราสู้มันไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ตั้งรับอยู่แล้ว
เข้ามาแม่สวัสดีค่ะ โอ้โหช็อกค่ะ
<laughs> อันนี้มีโอ
ค่ะ โอ้ยแต่มัน้ทำท่า
อันนี้ดูเรียบร้อยนะฮะคือผมมาไปเจอพี่อ๋อครั้งแรกอ่ะผมเข้าเรือนจำหญิงและอย่างผมเนี่ยเข้าไปสาวๆก็จะกรี๊ดกรี๊ดลางพี่อ๋อ
อ่า
เงียบเลยเงียบไปนะ
โอ้ อันนี้ตอนที่ไปไอ้ปาฐกถานี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะตอนไปพูด
เอาละวันนี้อ้าว คุณเจี๊ยบมีอะไรอยากบอก ผู้ต้องขังที่กำลังติดอยู่เนี่ย
ก็อยากให้ตั้งใจ
ขายยาเสพติด
ศึกษาเรียนหรือว่าไม่ครับ หรือว่าอบรมฝึกวิชาชีพต่างๆจะได้ครับ
ตั้งใจทำงานวิชาชีพ
ค่ะ
ต้องครับคือเมื่อพ้นโทษออกมาแล้วจะได้เอาวิชาชีพตรงนี้เอาไป ประกอบอาชีพข้างนอกได้ครับ
พี่อ๋อครับ
ตอนก็อยากจะฝาก ของเรื่องการอบรมนะคะภายในเรือนจำซึ่งตอนนี้ ไอ้เรื่องสำคัญน่ะคือโครงการพระราชทานต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะซึ่งพระองค์ท่านเข้าไปช่วยในเรือนจำมากมายเลยค่ะทั้งเรื่องโคกหนองนาราชทัณฑ์ปันสุขหรือว่าโครงการกำลังใจนะคะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งแต่ละอย่างก็คืออยากให้ผู้ขังได้กลับตัวเป็นคนดีของสังคมนะคะก็อยากให้ผู้ขังได้รับรู้สิ่งดีๆที่ว่าสังคมภายนอกเขาจะมอบให้ก็อยากให้กลับมา
ครับ อ่า ครับ
ออกนอกสังคมได้อย่างปกติอะค่ะอยู่ร่วมกับสังคมได้ค่ะ
อืม ครับถ้าคิดว่าจะเอาใครตัวเยี่ยงอย่างไม่ได้ก็นี่เลย
ค่ะ
พี่หลังนี่เลย
ใช่ค่ะของพี่หลัง
ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ
โอเคมากครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับพี่อ๋อคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณหลังนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเพลงมาฝากด้วยเพลงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ไม่มีคำว่าสายค่ะซึ่งดูได้ใน YouTube นะคะแต่น้องเจี๊ยบจะเล่นเป็นผู้ขังเป็นตัวแสดงเล่นเป็นผู้ขังค่ะ
ครับ
ใน YouTube นะ
ดูได้ใน YouTube ค่ะ
โอเคครับชื่อเพลงว่า
ค่ะ ไม่มีคำว่าสายค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ รู้ว่าเธอเหนื่อยล้ากับชีวิตที่เป็นอยู่ เหมือนว่ามันหมดสิ้นหนทางจะก้าวเดิน มันเจอกำแพงที่สูงชัน ไร้แสงจันทร์ส่องทางมืดมิดแต่ในความมืดมิด ยังมีแสงดาวที่สวยงาม หากว่าเธอเจ็บช้ำเพราะคำคน ทำให้เธอสับสนจนเธอต้องท้อใจ ยืนเดียวดายไม่เห็นใคร มองทางใดเจอแต่ความมืดมิดแต่อยากให้เธอคิดต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา เพียงแค่ลุกขึ้นยืนแล้วยิ้มให้ความเจ็บลุกขึ้นยืนแล้วเช็ดคราบน้ำตาบอกตัวเองให้รู้ว่าหมดคืนนี้ยังมีพรุ่งนี้ให้เราใช้ชีวิตต่อไป ล้มแค่ลุกขึ้นยืนแล้วเดินต่อลบเลือนวันเวลา ที่เราเคยท้อให้มันได้จางลงไป โอ้ เพียงแค่ลุกขึ้นยืนแล้วยิ้มให้ความเจ็บลุกขึ้นยืนแล้วเช็ดคราบน้ำตาบอกตัวเองให้รู้ว่าหมดคืนนี้ยังมีพรุ่งนี้ให้เราใช้ชีวิตต่อไป ล้มแค่ลุกขึ้นยืนแล้วเดินต่อลบเลือนวันเวลาที่เราเคยท้อให้มันได้จางลงไป ไม่มีคำว่าสายที่จะเริ่มใหม่ แม้ว่ามันเจ็บช้ำ พรุ่งนี้แค่เริ่ม ใหม่
อังคารหน้านี่พลาดไม่ได้ครับกับนักร้องเสียงทรงพลังขวัญใจยุค 90 ฟลุกไอ้น้ำกับแนวเพลงใหม่ย้อนวันวาน
ทำไมเอาเพลงนี้มาร้องอ่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษครับ
ครับ
ก็ใช้ชื่อว่าฟลุกใจสิงห์เลยพี่หม่ำก็คือพ่อชายเมืองสิงห์ของเราเนี่ยให้เพลงมาทำ
พร้อมการประชันเสียงสุดพลังกับไก่ตัวนี้
วันนี้เป็นตัวแทนที่นำไก่ที่เป็นไก่ที่เรียกว่าเป็นไก่ที่มีเสียงขันยาวที่สุดในโลก
จริงเหรอ
มาประชันกับพี่ฟุกกับครับผม
มันขันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไก่ปกติจะเอกอีเอกใช่ไหมครับพี่หม่ำส่วนเจ้าตัวนี้เอกเอกแล้วก็
ครับ แล้วขันได้เหมือนเขาไหมเนี่ย ผมเลยลองนี่
เท่านั้นยังไม่พอพบกับเหล่าสายแรปที่เพลงสุดทัดใจโอเว่นแมนอาร์แบริ่งและเต๋อ
แล้วนี่ไม่ได้เป็นวงเป็นอะไรใช่ไหม
เป็นกลุ่มเพื่อนครับทำเพลง
เราค่ายเดียวกันป่ะ
เป็นมีค่ายผมกับโอเว่นแล้วก็แมนอาร์กับแบริ่งเป็นโปรเจกต์ครับ
แต่ว่านี่มีค่าย
ครับผม
ค่ายอะไร
Mix Music ครับ
มิก
Mix ครับ
มิด
Mix
โอ้ช่างมันเถอะไป